กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปายกันเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแมนไซก็มาเปิดคลิปกันที่สถานีรถไฟลาวจีนพี่น้อง อยู่ในบ้านไซ เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่ว่าตั้งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ ถือว่าเป็นสถานีที่ว่าใหญ่พี่น้อง เฮาเบิ่งจากรูปร่างของอาคารนี่ถือว่ามีความใหญ่หลาย ใหญ่เทียบเท่ากับตึกอาคารโดยสารของสนามบินวัดไตเลยพี่น้อง สำหรับอาคารโดยสารของสถานีรถไฟลาวจีน ถือว่ามื้อนี้บ่าวแมนไซก็สิเดินทางกลับบ้านพี่น้อง สิเดินทางกลับลงเมือภาคใต้ ก็คือแขวงสาละวัน บ้านเกิดเมืองนอนบ่าวแมนไซพี่น้อง แต่ว่าในช่วงเวลาที่ว่าบ่าวแมนไซมาซื้อปี้ถ้ารถโดยสาร รถเมล์ที่จะแล่น ที่จะออกรถนะพี่น้อง บ่าวแมนไซก็เลยถือโอกาสเข้ามาถ่ายบรรยากาศของสถานีรถไฟลาวจีนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในบรรยากาศในยามกลางคืนจั่งซี้ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง ถือว่าบ่าวแมนไซมาก็ถือว่าเงียบพี่น้อง เงียบ ถือว่าบ่พ้อไผเลย ถือว่านี่ก็เป็นครั้งทำอิดที่ว่าบ่าวแมนไซเข้ามา ก็ถือว่า <coughs> บ่มีไผพี่น้อง หรือว่าเพิ่นแล่นแต่ช่วงตอนกลางเว็นบ่ ก็บ่ฮู้ แต่ว่ามื้อนี้เฮาย่างเข้าไปก็ถือว่าเงียบเหงา บ่เห็นไผพี่น้อง เห็นเพียงแต่คนยามแล้วก็ผู้ที่เฮ็ดเวียกอยู่ในนี้บ่ถึง 10 คนพี่น้อง ถือว่าสถานีรถไฟแห่งนี้ก็ห่างจากคิวรถสายใต้อยู่ประมาณ 3 หา 4 กิโลพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ไกลหลาย ขี่รถมาก็บ่ถึง 10 นาที ถ้าว่าเฮาขี่รถออกมาจากรถเมล์สายใต้ ถ้าว่าผู้ใดที่จะเดินทางเข้ามาเนาะ ก็สะดวกสบาย ถ้าว่าพี่น้องที่ว่าเดินทางมาจากทางภาคใต้เนาะ ลงที่สถานีรถไฟ ลงที่สถานีรถเมล์ขนส่งหั้นนะพี่น้อง ลงที่สถานีขนส่งรถเมล์สายใต้ก็ถือว่าต่อรถเข้ามาเลย ประมาณ 3 หา 4 กิโลเข้ามาที่สถานีรถไฟ เพื่อจะเดินทางไปภาคเหนือบ่ หรือว่าไปบ่อเต็น ก็ถือว่ามานี่อย่างสะดวกพี่น้อง ถ้าว่าเฮาจะเดินทางมาจากคิวรถเมล์สายใต้ แต่ว่าถ้าว่า แต่ว่าถ้าว่าเดินทางเข้ามาจากใจกลางเมืองเนาะ คือคิวรถตลาดเช้าบ่ หรือว่าจากใจกลางของนครหลวงเวียงจันทน์ ก็ถือว่าประมาณอยู่ 15 กิโลพี่น้อง ห่างจากนี่ประมาณ 15 กิโล ถ้าออกมาจากประตูไช ถือว่ามีความเงียบเหงาพี่น้องในบรรยากาศตอนนี้ ก็เงียบเหงาพี่น้องในช่วงนี้ แต่ว่าก็มีรถอยู่พี่น้อง จอดอยู่ข้างหน้า กล้องเฮาก็สิมืดแน่พี่น้อง มืด กล้องเฮามันเป็นโกโปร 6 มันจะຮັບແສງບໍ່ດີປານໃດ. ຖືວ່າໃນໂຊນນັ້ນກໍຊິເປັນໂຊນຂາຍປີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນກໍຖືວ່າມີການຕິດເຄື່ອງກັ້ນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫ້ຜ່ານ ຫຼືວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ເປີດບໍ່ກໍບໍ່ຮູ້. ຖືວ່າເຮົາມາກໍຖືວ່າພົບຄວາມງຽບເຫງົາ. ຍ່າງເຂົ້າມາເບິ່ງໃກ້ໆພີ່ນ້ອງ ສຳລັບລັກສະນະຂອງຕຶກອາຄານ ຖືວ່າຕຶກອາຄານນີ້ເພິ່ນຊິປະສົມດ້ວຍສິລະປະແບບລາວປົນກັບຈີນພີ່ນ້ອງ ຊິອອກໄປສະໄຕຂອງຈີນຫຼາຍກວ່າພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຊິເປັນສະຖາປັດແບບເອກະລັກຂອງຈີນຫຼາຍກວ່າລາວໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂທນສີກໍເປັນໂທນສີທອງພີ່ນ້ອງ ແລະ ຕົວໜັງສືສີແດງແບບເອກະລັກແບບທາງຈີນພີ່ນ້ອງ ທາງ Made in China. <laughs> ເຮົາຊິເຫັນອາຄານໂຄງສ້າງຂອງເພິ່ນຄ່ອນຂ້າງວ່າແຂງແກ່ງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວໂຊນນີ້ກໍເປັນໂຊນຊື້ບັດຊື້ປີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປແຈ້ງບັດແຈ້ງປີ້ ເຂົ້າໄປເປັນໂຊນເຂົ້າໄປຊື້ບັດຊື້ປີ້ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບໂຊນນີ້ກໍຊິເປັນປ້າຍຂາຍປີ້. ມືດພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດນຳຫຼາຍໆ. ຖືວ່າເຮົາມາມື້ນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າມືດຫຼາຍ. ສຳລັບພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ ທີ່ວ່າຈະເດີນທາງມາທ່ຽວລາວ ຫຼືວ່າຢາກເດີນທາງມາ ສຳລັບພີ່ນ້ອງຊາວໄທເນາະ ທີ່ວ່າຢາກເດີນທາງໄປປະເທດຈີນ ກະຊິເລີ່ມສຳບາຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າມາທາງລາວກະຖືວ່າຊິອອກໄປສູ່ປະເທດທີສາມ ກະຖືວ່າງ່າຍຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ.
มืดพี่น้อง ถ้าบ่มืดบ่าวแมนไชกะสิสามารถรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฮู้ หรือว่าเข้าใจหลายกว่านี้พี่น้อง แต่ว่านี่มันมืดหลาย บ่าวแมนไชกะสิเว้าคร่าวๆ พี่น้อง ถือว่าข้างในนี่ สำหรับเพดานนี่ การออกแบบนี่อยากคล้ายคือกันกับเพดานของหอประชุมแห่งชาติพี่น้อง ถือว่าค่อนข้างมีความเอน แล้วก็เป็นลายแบบลายดิ้วพี่น้อง ถือว่าบ่อนซื้อปี้โดยสารก็ค่อนข้างว่ามีความกว้างขวางหลาย จากการเปิดสถานีรถไฟลาว-จีน หรือว่าเปิดนำใช้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างว่าผลตอบรับค่อนข้างโอเคพี่น้อง ถือว่ามีคนชมใช้ค่อนข้างหลาย การเดินทางขึ้นไปภาคเหนือก็มีความสะดวกสบายหลายขึ้นหลายพี่น้อง หลังจากเปิดสถานีนี่กะ และบ่าวแมนไชกะบ่ทันได้เดินทางไปจักเทื่อพี่น้อง บ่ทันได้ลองขี่รถไฟนำจักเทื่อพี่น้อง สำหรับขึ้นมาเทื่อนี้กะเวลาเร่งรัดหลาย กะเลยบ่ได้มีเวลาที่สิไปลองขี่รถไฟขึ้นเหนือ หรือว่าไปเที่ยวคือเขาพี่น้อง ถือว่าเงียบเหงาพี่น้อง ว่าตั้งแต่เปิดสถานีรถไฟนี่ก็ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างดีพี่น้อง ถือว่าการซื้อบัตรซื้อปี้นี่ถือว่าเต็มทุกมื้อ แล้วก็จนมีการจองกันแบบบ่ให้ว่าเลย ถือว่าบางคนก็เกือบบ่ได้ปี้พี่น้อง ถือว่าบางคนก็จองยากหลายสำหรับการจองบัตรจองปี้นี่กะ นี่ก็เป็นเวลา 8 โมงพี่น้อง เป็นเวลาใกล้มอๆ ที่ว่าเฮาสิได้กลับแล้วพี่น้อง